อยากเป็นพลังงานดีๆ อยากเป็นแม่เหล็กดึงดูดความรัก ทำอย่างไรถึงจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดความรักที่ต้องการเข้ามาได้ เราเคยสงสัยไหมคะว่าทำไมบางคนหน้าตาสวยหล่อดูดี แต่ไม่มีแฟน ไม่ค่อยมีใครเข้าหา กลับกันบางคนที่หน้าตาธรรมดาธรรมดา แต่มีคนเข้าหาอยู่เรื่อยๆ มีแต่คนเข้าหาไม่เคยขาด เป็นเพราะอะไร บางคนถ้าจะพูดแบบบ้านๆ ก็จะบอกว่า อุ้ยคนนั้นเขามีเสน่ห์ เขามีของ และอีกคนนึงที่หน้าตาสวยหล่อดูดี แต่ไม่มีใครเข้าหา ก็อาจจะบอกว่า เขาเป็นคนไม่มีเสน่ห์ สวยแต่ไม่มีเสน่ห์ หล่อแต่ไม่มีเสน่ห์ คุณอาจจะเคยได้ยินคำนี้ใช่ไหม ทำไมถึงเป็นแบบนั้น ก็เพราะทุกอย่างในโลกใบนี้ มีพลังงานในตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้า หน้าผม การแต่งตัว ทุกอย่างคือพลังงานทั้งนั้น พลังงานของการใส่เสื้อผ้า คุณลองนึกภาพตามนะคะ ใครที่ใส่เสื้อผ้าเก่าๆ ขาดขาด วิ่นวิ่น นั่นคือพลังงานแบบไหน พลังงานของคนที่เข้าไปหาใคร คนนั้นก็จะขาดความเชื่อถือ ขาดความไว้วางใจ ถ้าพูดกันง่ายๆ ก็คือคนอื่นๆจะไม่ให้ค่าสำหรับคนที่ใส่เสื้อผ้าเก่าๆขาดๆสักเท่าไหร่ ลองนึกภาพตามนะคะ ถ้าคนที่เขาใส่เสื้อผ้าเก่าๆขาดๆไปขายสินค้ามูลค่าหลักแสนหลักล้าน คุณคิดว่าจะมีคนซื้อไหม แน่นอน ยากที่คนเขาจะเชื่อถือ แต่ถ้าใส่สูทผูกเนคไทแต่งตัวดี สะอาดสะอ้าน คุณคิดว่าโอกาสความสำเร็จระหว่างคนที่ใส่เสื้อผ้าเก่าๆขาดๆกับคนที่ใส่เสื้อผ้าดีๆ ใส่สูทผูกเนคไท คุณว่าคนไหนจะประสบผลสำเร็จมากกว่ากัน เห็นไหมคะว่าพลังงานของเสื้อผ้าเก่าๆขาดๆก็เป็นอีกพลังงานหนึ่ง และพลังงานสำหรับคนที่ใส่สูทผูกเนคไทใส่เสื้อผ้าดีๆ แต่งตัวสะอาดสะอ้าน ก็จะเป็นอีกพลังงานหนึ่ง ที่คนให้ความเกรงใจ ให้ความเชื่อถือ ให้คุณค่า ทุกอย่างล้วนมีพลังงานในตัวเองทั้งสิ้น และเป็นพลังงานที่มีผลลัพธ์ที่แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด คนเราก็มีพลังงานเช่นเดียวกัน คนที่คิดลบ พูดใส่ร้ายคนอื่น ให้ร้ายคนอื่น ชอบนินทาคนอื่น ผลลัพธ์ที่ได้จากพลังงานนั้นก็คือ ไม่ค่อยมีใครอยากเข้าหา ไม่ค่อยมีใครอยากจะคบค้าสมาคมด้วย แต่สำหรับคนที่มีพลังงานบวก ยิ้มแย้มแจ่มใส ให้ความสุขกับคนอื่น พูดจาไพเราะน่าฟัง เวลาใครคุยด้วยก็มีความสุข ผลลัพธ์ก็คือใครๆก็อยากจะเข้าหาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะมีพลังงานดีๆ ความรักดีๆ เราก็ต้องทำความเข้าใจ เชิงลึกถึงต้นตอของพลังงาน ต้นตอพลังงานของมนุษย์คนเราก็คือ ความคิด ความคิดนี่แหละเป็นต้นตอของพลังงานทั้งหมด ถ้าเราคิดดีผลลัพธ์ก็ย่อมดี ถ้าเราคิดไม่ดีผลลัพธ์ก็ย่อมไม่ดี ตามพลังงานของความคิด ดังนั้นถ้าเราอยากจะมีพลังงานแบบไหน ให้เริ่มต้นที่ความคิดของเรานี่แหละสำคัญที่สุด โดยเริ่มจากคิดดี ทำดี พูดดี เพราะต้นตอทั้งหมดของพลังงานก็คือความคิด เคยรู้สึกไหมว่า ในวันที่เราคิดดี พูดดี ทำดี เรารู้สึกดี เราจะรู้สึกสบายสบาย ไม่อึดอัด ชิลๆ พลังงานมันก็จะลอยๆ เบาๆ สบายๆ เช่น การที่เราได้ทำบุญบริจาค ปล่อยนก ปล่อยปลา ทำบุญ ทำทาน ช่วยเหลือคนอื่นๆ คนแก่ข้ามถนน นั่นอาจจะเป็นการที่เราอาจจะต้องเสียสละ พลังงานของเราออกไป เวลาของเราออกไป สละเงินของเราออกไป แต่สิ่งที่เราได้กลับมา นั่นก็คือความสุข ความสบายใจ ที่มันเกิดขึ้นลึกๆในหัวใจของเรา เป็นการตอบแทนกลับคืนมา โอ้ รู้สึกอิ่มบุญจังเลย โอ้ย รู้สึกดีจังเลย ที่ได้ช่วยจูงคุณยายข้ามถนน มันเป็นความรู้สึกอิ่มเอมใจ นั่นแหละคือพลังงาน ที่เป็นผลลัพธ์มาจากความคิด การที่เราคิดดี พูดดี ทำดี การที่เราจะเปลี่ยนตัวเองให้เป็นแม่เหล็กดึงดูดความรัก ให้เริ่มเปลี่ยนที่ ความรู้สึก ที่เราจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดความรัก ให้เราเริ่มเปลี่ยนที่ความรู้สึก ที่เรารู้สึกต่อเรื่องนั้นๆ พลังงานความรู้สึกลึกๆลงไปอีก นั่นก็คือความคิด ความคิดเป็นต้นตอของพลังงานทุกพลังงานภายในตัวเรา เราจะรู้สึกดีหรือรู้สึกไม่ดีขึ้นอยู่กับความคิด เพราะฉะนั้นถ้าวันนี้เราอยากจะเปลี่ยนตัวเองเป็นแม่เหล็กดึงดูดความรัก ให้เริ่มต้นที่การคิดดีพูดดีทำดี จากภายในของเราก่อน แล้วร่างกายจะปรับพลังงาน ภายนอกให้ดีขึ้น ถ้าเรามีสามสิ่งนี้นั่นก็คือการคิดดีพูดดีทำดี ถ้าเราสามารถสะสมความรู้สึกดีไปเรื่อยๆ พลังงานของเราก็จะยกระดับ up level ขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดความรัก ให้เริ่มสะสมความรู้สึกดีๆในแต่ละวัน เริ่มทำดี คิดดี พูดดี เริ่มเก็บเกี่ยวความรู้สึกดีๆจากสิ่งรอบข้าง เริ่มสะสมความรู้สึกดีๆ อิ่มเอม ปิติสุข ซาบซึ้ง เริ่มสะสมตั้งแต่วันนี้ เพื่อปรับพลังงานของเรา ให้ยกระดับขึ้นเรื่อยๆ จากการที่เราเป็นคนขี้เหวี่ยง ขี้วีน โวยวาย มีแต่พลังงานลบๆ แต่เมื่อเราปรับตัวเองให้เป็นคนที่คิดดี พูดดี ทำดี เราจะรู้สึกตัวเองว่าชีวิตของเรามันง่ายขึ้น มีความสุขง่าย มีความอิ่มเอมใจ อยู่ดีๆ ก็มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ส่งเสริมให้ประสบผลสำเร็จได้แบบง่ายๆ ทำไมอะไรที่มันดูยาก กลับง่ายขึ้น นั่นเพราะพลังงานในตัวของเราเปลี่ยนและยกระดับขึ้น เราจึงเห็นสิ่งแวดล้อมรอบกายเราเปลี่ยนไป ผู้คนเปลี่ยนไป ผู้คนต่างๆที่ไม่ค่อยดีกับเรา เริ่มหายหน้าไปจากชีวิตเรา จะมีแต่ผู้คนที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลเรา พูดแล้วจะดูเหมือนเหลือเชื่อเกินไปใช่ไหม วิอยากให้คุณสังเกตดูตัวเองและสิ่งรอบข้างคุณไปด้วย เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นกับวิมาแล้ว การที่เราต้องการเป็นแม่เหล็กดึงดูดความรัก เราต้องสะสมแต่พลังงานดีๆ โดยเริ่มต้นจากการคิดดี พูดดี ทำดี ให้เป็นนิสัย เพราะอะไรวิถึงได้ย้ำเฉพาะตรงนี้ เพราะความคิดเป็นตัวกำหนดโชคชะตา ยกตัวอย่างเช่น คุณทนอยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษมาสักพักหนึ่ง จนวันหนึ่งคุณทนไม่ไหวแล้วอะยังไงยังไงฉันก็ไม่ทนอีกต่อไป คุณบอกเลิกกับผู้หญิงคนนั้นหรือผู้ชายคนนั้น แต่ในใจของคุณยังแค้นฝังใจ ที่เขาไม่ทำแบบที่คุณชอบ หรือเขาไม่ทำในแบบที่คุณต้องการ หรือ หรือเขาเคยสัญญาแล้ว แต่เขาทำไม่ได้ ยิ่งรักเขามากเท่าไหร่ ยิ่งเกลียดเขามากเท่านั้น คุณเห็นอะไรไหมคะ ความคิดที่จดจ่ออยู่กับความเกลียดชัง ความแค้น อารมณ์ความรู้สึกมันมาแบบจัดเต็มเลยใช่ไหมคะ แน่นอนอารมณ์ความรู้สึกนั้นมันเป็นอารมณ์ที่คลุกรุ่นอยู่ในหัวของคุณตลอดเวลา เมื่อสมองคิดอะไรซ้ำๆ บวกกับความรู้สึกเกลียดชัง ความแค้นที่มันสั่งสม เมื่อสมองคิดอะไรซ้ำๆ บวกกับอารมณ์ความเกลียดชัง ความแค้น ชัดเจนมากๆ ภาพที่เขาควงคนอื่นต่อหน้าเรา มันยังชัดเจนต่อหน้าเราเสมอ อันนี้คือสมมุตินะคะ ทั้งๆที่เรื่องนั้นน่ะ จบไปแล้ว คุณกับเขาก็จบกันไปแล้ว แต่ภาพในหัวของคุณก็ยังชัดเจน ฉายภาพนั้นซ้ำไปซ้ำมา เกิดจากอะไร เกิดจากเราไม่ปล่อยวางความคิด ความคิดเหล่านั้น ส่งไปที่จิตสำนึกโดยตรง จิตสำนึกเชื่อมต่อกับจักรวาลโดยตรง จักรวาลรับทราบและหมุนคืนกลับมาหาเรา คนไหนคิดคนนั้นได้ โอเค เธอสั่นสะเทือนเรื่องนี้มาใช่ไหม เธอเห็นแต่ภาพคนที่เธอรัก เดินไปกับคนอื่น ควงไปกับคนอื่น เขาปฏิเสธเธอ เขาทำให้เธอเสียใจ เขาทำให้เธอผิดหวัง โอเค ฉันจะหมุนวนเอาเรื่องนี้กลับคืนมาให้เธออีกครั้ง อีกครั้ง และอีกครั้ง คุณเห็นอะไรไหมคะ ใครที่ดึงดูดเข้ามา ตัวเรา เมื่อเราส่งสภาวะไหนออกไป สิ่งสิ่งนั้นจะกลับย้อนคืนมาหาเราเสมอ ถึงแม้คุณจะเลิกกับแฟนของคุณไป คุณจะเปลี่ยนแฟน ฉันไม่เอาละคนคนนี้ นิสัยไม่ดี แย่มาก ถึงแม้ว่าคุณจะเลิกกับแฟนคนนั้นไป แต่แฟนคนใหม่ที่เข้ามาในชีวิตของคุณ เขาก็จะทำซ้ำๆแบบเดียวกับแฟนคนเก่าที่เขาเคยทำกับคุณ มันอาจจะเป็นแค่การเปลี่ยนตัวละคร เปลี่ยนฉาก เปลี่ยนสถานที่ เปลี่ยนผู้คนรอบๆข้างไปแค่นั้น แต่เหตุการณ์ที่กลับเข้ามา มันจะเป็นเหตุการณ์เดิมๆ เหตุการณ์ซ้ำๆ เหมือนเดิมทุกอย่าง หลายๆคนก็จะบอกว่า เจอแบบนี้อีกแล้ว เจอแบบนั้นอีกแล้ว ไม่ต่างเลย อกหักซ้ำแล้วซ้ำเล่า เป็นเคสคล้ายๆกัน เคสเดียวกัน ทำนองเดียวกัน แค่เปลี่ยนฉาก เปลี่ยนตัวละคร แค่นั้นเอง ใครเป็นคนดึงดูดเข้ามา เราเองนะคะ ที่เป็นแบบนั้นเพราะอะไร เพราะว่าเราเองนั่นแหละ ที่เป็นคนดึงดูดเข้ามา เราคิดเอง เราคิดวน คิดซ้ำ ไม่ยอมปล่อย ไม่ยอมให้เหตุการณ์นั้นออกไปจากความคิดของเรา พอเราคิด ทุกความคิดคือการส่งสภาวะ ทุกสภาวะที่เราส่งออกไปเป็นการสะท้อนกลับเข้ามาหาเราในทุกๆเรื่อง เหตุการณ์มันจะเกิดขึ้นสองครั้งเสมอ ครั้งแรกในความคิด ครั้งที่สองนั่นคือชีวิตจริง ยิ่งเราส่งสภาวะซ้ำออกไปมากเท่าไหร่ เหตุการณ์ซ้ำๆเหล่านั้นมันก็จะเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ครั้งแล้วครั้งเล่า เกิดแล้วเกิดอีก วนเวียนซ้ำไปซ้ำมา พอจะเข้าใจไหมคะ ตราบใดที่คุณยังไม่สามารถที่จะปล่อยวางความคิดนั้น จากนี้ให้ถามตัวเองใหม่ว่า พอหรือยังกับสิ่งที่เจอมา ถ้าพอแล้วไม่อยากเจออีกแล้ว ก็จงหยุดคิดซะ แล้วให้เริ่มคิดในสิ่งที่เราต้องการจริงๆ ถ้ายังไม่อยากเจอเหตุการณ์แบบนั้นซ้ำๆอีก ก็จงเปลี่ยนความคิดใหม่ ให้คิดในสิ่งที่คุณต้องการและคุณอยากได้จริงๆ แต่ถ้ายังอยากจะเจอเหตุการณ์เดิมๆซ้ำๆ คิดต่อไปอีก ไม่มีปัญหา คุณจะได้เจอสิ่งนั้น คุณจงยอมรับผลที่จะตามมา นั่นก็คือเหตุการณ์ที่คุณคิดมันจะเกิดขึ้นจริง เพราะทุกสภาวะจะสะท้อนกลับมาที่ผู้คิดเสมอ พูดง่ายๆก็คือ ใครคิดใครได้ คนนั้นคิดคนนั้นก็ได้ ได้อะไร ได้ผลลัพธ์จากความคิด จากความรู้สึกที่เราส่งออกไป ทำไมคนคิดลบๆ คนคิดแบบร้ายๆ คนที่แบบรู้สึกกลัวอะไร ยิ่งได้สิ่งนั้น ก็เพราะว่าในการที่คุณคิดอะไรสักอย่างหนึ่ง ในสิ่งที่คุณกลัว ในสิ่งที่คุณไม่อยากพบไม่อยากเจอ คุณใส่อารมณ์เข้าไปเต็มที่ คุณใส่ความรู้สึกเข้าไปแบบ full option ความคิด ความรู้สึก อารมณ์ มันเหมือนกับว่าครบองค์ของกฎแรงดึงดูด ความคิด อารมณ์ ความรู้สึก เราคิดอะไร เราคิดในสิ่งที่เราไม่อยากเจอ เช่น เราคิดว่าคนคนนั้นไม่จริงใจต่อเรา ไม่รักเราจริง เรากลัว เราเกลียด เราไม่ชอบเหตุการณ์แบบนี้ เราไม่อยากจะเจอเหตุการณ์แบบนี้ เพราะมันทำให้เราผิดหวัง มันทำให้อารมณ์ของเราขุ่นมัว มันทำให้เรามีความรู้สึกด้อยค่า ต่ำต้อย อารมณ์เหล่านั้นมันเป็นอารมณ์ที่เราจับต้องสัมผัสได้ และมันเป็นความรู้สึกที่เสมือนจริงเกิดขึ้นจริง ยิ่งคิดแล้วยิ่งหนัก ยิ่งคิดแล้วยิ่งรู้สึกอึดอัด หนักใจ เศร้าสร้อย หงอยเหงา อารมณ์เหล่านั้นคือมันเกิดขึ้น ซึ่งอารมณ์เหล่านั้นมันเกิดขึ้นจริงๆ และบวกกับสถานการณ์และความรู้สึกที่เราเคยประสบพบเจอมา ทุกอย่างมันเหมือนเหตุการณ์จริงทั้งหมด จิตสำนึกเข้าใจว่านั่นคือสถานการณ์จริงๆที่คุณต้องการ สิ่งที่คุณต้องการดึงดูดทุกอย่างมันครบองค์ มันจึงสามารถดึงดูดเข้าหาตัวคุณได้แบบรวดเร็วทันใจ แล้วทำไมคนคิดบวก คนคิดดีๆ ถึงยังไม่ได้สิ่งที่เขาคิดสักที เพราะว่าการคิดบวกการคิดดี อารมณ์และความรู้สึกบางคนยังไม่มีประสบการณ์ว่า เออ ฉันคิดดีคิดบวก ฉันอยากจะมีแฟนดีๆ เอ่อ แฟนฉันจะต้องรวย ฉันอยากจะมีแฟนดีๆ แฟนฉันเอาอกเอาใจ แฟนฉันพาไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ แฟนฉันรวย แต่คุณแค่คิด แต่ความรู้สึกของคุณยังไม่มี มันยังเข้าไม่ถึง ความรู้สึกยังเข้าไม่ถึง อารมณ์ยังเข้าไม่ถึงก็ยังไม่ได้ เพราะอารมณ์ยังเข้าไม่ถึง บางคนอาจจะยังไม่ได้มีประสบการณ์เหล่านั้น แฟนยังไม่เคยทำดีเลย ยังไม่เคยมีใครมาทำดีๆให้ ก็เลยไม่รู้ว่าฉันจะต้องมีอารมณ์ความรู้สึกอย่างไร ดังนั้น เมื่ออารมณ์เข้าไม่ถึง มันก็เลยยังไม่บังเกิด เพราะอารมณ์ยังไปไม่ถึงจุดนั้น มันเป็นเพียงคิดแค่ได้แค่ภาพ ได้อารมณ์แค่ชั่วครั้งชั่วคราว เข้าไม่ถึงตลอดรอดฝั่ง พอเกิดการรอคอย เกิดการอยากได้ แล้วสิ่งเหล่านั้นมาไม่ถึง อารมณ์ก็ drop ลงแล้ว ความเศร้าเริ่มเข้ามาแทรกแทน ก็กลายเป็นดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาแทน แทนที่จะได้สิ่งดีๆ แต่เราไม่สามารถที่จะพยุงอารมณ์เหล่านั้น ให้ตลอดรอดฝั่ง รอบบารมียังมาไม่ถึง ถูกปัดตกไปก่อน ก็จะไม่ได้สิ่งนั้น การที่เราคิดปุ๊บ เราจะไม่สามารถที่จะได้ปั๊บในทันที เราจะต้องรอรอบก่อน รอบของจักรวาลจะไม่ใช่รอบที่เราต้องการให้ได้ดังใจ ทันรอบของจักรวาลก็คือทุกสิ่งทุกอย่างคือคือจักรวาลจะเป็นฝ่ายจัดสรร เหตุการณ์สถานการณ์ผู้คนเข้ามาเอง แต่รอบที่เราปรารถนาหรือรอบที่เราต้องการทันใจเรา แต่ไม่ใช่ทันใจจักรวาลอย่างแน่นอน ดังนั้นเมื่อรอบยังมาไม่ถึงช่วงเวลาหน่วง คนเหล่านี้จะตกม้าตายในช่วงเวลาหน่วง เหมือนกับเข็มนาฬิกาที่ตั้งตรงคุณเริ่มสตาร์ทที่เลขสิบสอง พอเลขสิบสองหมุนไปถึงเลขหก มันยังไม่วนวนยังไม่ถึงเลขสิบสอง คุณกลับบอกว่าล้มเลิกละ ฉันไม่เอาละ ไม่อยากได้ละ เปลี่ยนใหม่ดีกว่า เปลี่ยนเป็นไอ้นี้ดีกว่า เมื่อคุณเปลี่ยน จักรวาลก็จะเปลี่ยนตามคุณ แทนที่ไปครึ่งทางแล้ว อีกนิดนึงจะได้ คุณกลับบอกยกเลิกก่อน คุณก็จะไม่ได้สิ่งนั้น ทุกอย่างคุณจะต้องกลับไปเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง พอกลับไปเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง คุณรอไม่ได้ คุณก็ต้องกลับไปเริ่มอีก เริ่มอีก เริ่มอีก มันเป็นการรีสตาร์ทอยู่เรื่อยๆ เป้าหมายก็เลยยังไม่ถึงสักที ดังนั้น ถ้าคุณอยากจะได้ความรัก อยากจะเป็นแม่เหล็กดึงดูดความรัก อยากจะเป็นคนที่มีรักดีๆเข้ามา เมื่อคุณตั้งใจ คุณจงแน่วแน่ในเป้าหมาย แน่วแน่ในสิ่งที่คุณต้องการ ในสิ่งที่คุณอยากได้ ถ้ายังไม่ได้ ก็จงมีความเพียร ฝึกฝนหล่อเลี้ยงความสุข ให้มั่นใจว่าคุณจะได้แน่ๆในวันใดวันหนึ่ง ถ้ายังไม่ได้ ก็ขอให้มีความสุขในสิ่งที่คุณมีให้ได้ เมื่อถึงเวลาสิ่งสิ่งนั้นจะเข้ามาหาคุณเอง จักรวาลจะตอบสนองทุกความคิดที่เราส่งออกไป โดยไม่แยกแยะผิดชอบชั่วดี หรือไม่ได้แยกแยะว่ามันจะมีผลประโยชน์กับเราหรือมีโทษต่อเรา จักรวาลจะจับแค่แรงสั่นสะเทือน แค่ความถี่ แล้วสะท้อนกลับมาหาคุณ จักรวาลจะจับแค่ความถี่ ความคิดซ้ำคิดซ้อน เมื่อคิดซ้ำคิดซ้อนหมายถึงว่าคุณยืนยันว่าคุณต้องการอยากได้ จักรวาลก็จะสะท้อนสิ่งนั้นกลับมาหาคุณ โดยปราศจากข้อแม้ใดๆทั้งสิ้น เพราะความคิดเป็นตัวแปรสำคัญ ที่จะกำหนดโชคชะตาของเราทุกคน ดังนั้นถ้าเราอยากจะมีโชคชะตาแบบไหน ให้เริ่มกำหนดที่ตัวเราเองได้เลย โดยกำหนดที่ความคิดของเรานี่แหละ ความคิดคืออำนาจที่ทุกคนมีสิทธิ์เท่าเทียมกัน ที่จะสามารถสร้างโชคชะตาของตัวเองขึ้นมา